One two test two มันเป็นจะได้ไฟมาดับตัดประเดี๋ยวเนี่ย เจ้าตี้ก็ขึ้นแล้วนะ จากเราขวดนี่เหลียงเราแดงไปเลยเจ้าตี้มันพูดนะ ครับ ตอนนี้นะครับ ใกล้จะถึงแล้วนะครับกับการแข่งขันทอแพทวนน้ำ โดยชมรมป่าไม้แม่แจ่มนะครับนำโดยท่านพัฒน์สุวรรณโน อูสุพัฒน์บริการ
อ่อนก่อนเลือกให้อ่อนก่อนตอนนี้ขอบคุณสองพันป้าเอี่ยวด้วยนะครับเนาะ มา ถ่ายทอดบรรยากาศของพระอาทิตย์ตกแม่แจ่มครั้งที่ยี่สิบเก้าครับ
แล้วเมื่อใดก็จะถึงสามพันห้าพัน
ตอนนี้เราไม่ช่วยกันพอแล้วก็คลิกไลค์รอบต่อไปอาจจะเป็น
อ๋อหมู่เฮาช่วย
สามปันพาเที่ยวสี่ปันพาเที่ยวละ
กดไลค์กดกดแชร์ตัวนะครับเนาะ
กดไลค์กดแชร์ช่วยกันนะขอบคุณมากๆครับ ผมฮัลโหลโมโจนะครับเนาะ นะครับชนะสองในสามเพื่อเข้าสู่รอบ ต่อไปนะครับ คู่ต่อไปให้เตรียมตัวเลย
นี้สูสีนะครับ
Ladies and gentlemen, welcome to Bamboo Run Racing on Mae Chaem Festival twenty-nine.
อีกา
มาแล้ว Bamboo Raft Bamboo Raft สมาคมครูสมาคมครูเจอครับกองกัน
โอ้
ตอนนี้ยังมีโอกาสลุ้น
ยสงกรานต์มาแล้วครับ
ตอนนี้ยังมีโอกาสลุ้น สองขั้นสองขั้นมาแล้วมีโอกาสมาแล้วจากห่วงแล้วมาแล้วจากห่วงแล้วทีที่นี่นะ
เอา สง สงกรานต์นี่ยัง สงกรานต์นี่ยังครับเมื่อกี้
มาแล้วมีกระตุกมีกระตุกมีกระตุกเพื่อล่อขึ้นมาโอ้โห
หยุดหยุดแล้ว โอ้ สงกรานต์นี่มันเก่าเกินอ่ะ
อ่าเป๊ะแถวคู่นะหมู่ของ
เออมันจะมาตรงมาตรงแล้วมัน
อ๋อ เดี๋ยวแอวสมาคมครูไม่ได้
เป็นกันได้หัวก็
แข่ง